โอ้โหหมอก
อุ้ยดอกไม้สวยมากฮะว้ายเต็นท์ เต็นท์ดำไปไหนนะ นี่คือหมา โอ้ยว้ายว้ายว้าย
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราถึงกันที่ตลาดโอ๊ะป่อยแล้วนะฮะ เตรียมเข้าไปเลยกันครับ ไป สวัสดีค่ะ จ้า เดี๋ยวเราไปเตรียมซื้อชุดตักบาตรกันนะฮะเพื่อนๆ ตลาดโอ๊ะป่อย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เป็นตลาดเช้าอยู่ติดริมลำน้ำภาชีนะฮะ อยู่ตรงข้ามวัดป่าท่ามะขาม หมู่ 2 ตำบลสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี โอ๊ะป่อยมาจากภาษากะเหรี่ยงนะฮะ แปลว่าพักผ่อน ซึ่งชุมชนในพื้นที่แห่งนี้
กาแฟ
ส่วนหนึ่งเป็นคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง
ที่โอ๊ะป่อย เราไปดูข้างในกันก่อน
ซึ่งในอดีตชาวกะเหรี่ยงพร้อมกับชาวมอญได้อพยพมาจากพม่าเข้ามาอยู่ในสยาม และช่วยปกปักรักษาผืนแผ่นดินแห่งนี้มายาวนานนะฮะ เท่ากับชาวไทยทั้งมวลตั้งแต่สมัยสงครามไทยกับพม่าฮะ
ร้านของฝาก ประจำชุมชนนะฮะ
ตลาดโอ๊ะป่อยเป็นตลาดเช้า เปิดตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาโดยประมาณนะฮะ
นั่ง น่าจะ อันตราย
เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ไฮไลท์ที่ไม่พลาดก็คือ การใส่บาตรพระสงฆ์ที่ล่องแพไม้ไผ่มาตามลำน้ำ ซึ่งเป็นภาพประเพณีวัฒนธรรมที่สวยงาม และเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาเยือนนะฮะ ลำน้ำภาชี สายน้ำศักดิ์สิทธิ์ไหลจากทางทิศใต้ขึ้นสู่ทิศเหนือ
ขนมบ้าบิ่นวินเทจ อ๋อ
ในชุมชนที่อุดมไปด้วยเรื่องราวสืบต่อของท้องถิ่นฮะ ตลาดแห่งนี้เป็นสถานที่ที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของผู้ประกอบการ ชุมชน วัด โรงเรียน และภาครัฐท้องถิ่น เพื่อมุ่งหมายที่จะรังสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดเพื่อความยั่งยืนแก่ชุมชนนะฮะ ด้วยความรักเคารพธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม รวมถึงผู้คน ทั้งเจ้าบ้านและผู้มาเยือน ให้ได้พักผ่อนสัมผัสความสุขอิ่มเอมใจ และกลับไปพร้อมกับรอยยิ้มเมื่อได้มาเยือนณที่แห่งนี้ฮะ
เดินทางเข้ามาถึงแล้วจัดเตรียมสิ่งของที่ท่านจะนำมาตักบาตรไว้พร้อมนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วหาที่นั่งพักนั่งรอนะครับ 7:45 น.จะเริ่มสังเกตเห็นแพพระนะครับล่องมาจากทางลำน้ำภาชีจะเป็นทิศทางทางด้านขวามือนะครับถ้าหันหน้าลงฝั่งแม่น้ำจะเป็นทิศทางทางด้านขวามือนะครับในส่วนเรื่องของการปฏิบัตินะเมื่อพระล่องแพมาถึงจุดบริเวณด้านหน้านับจุดรับบิณฑบาตนะท่านที่อยู่บริเวณด้านบนก็จะร่วมกันเข้าแถวหรือตั้งแถวกันเป็นเรียบร้อยครับ 7:40 ครับวิธีหรือขั้นตอนการตักบาตรนะพระสงฆ์อาจจะรอจนกว่าคนสุดท้ายของแถวที่มีความประสงค์จะตักบาตรจะได้ตักบาตรครบถ้วนนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วนะในเรื่องของเวลาต่างๆไม่ต้องกังวลนะทันแน่นอนนะพระจะรอนะรอจนกว่าทั้งหมดทำการตักบาตรเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วกลับไปตักบาตร
20 ถึง 25 นาทีโดยประมาณนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่เดินทางเข้ามาถึงแล้วนะก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องรีบร้อนนะจัดเตรียมสิ่งของที่ท่านจะนำมาตักบาตรไว้ให้พร้อมนะถ้าเกิดฉลอมสำเร็จบริเวณด้านหน้านี้นะครับหมดก็ขอให้รอนะรอเป็นชุดต่อไปนะครับส่วนสิ่งของที่จะซื้อเพิ่มเติมนะบริเวณด้านในตลาด ก็มีอาหารสดขายอยู่นะท่านก็สามารถอุดหนุนร้านค้านะซื้ออาหารสด ตักบาตรได้เช่นเดียวกัน
ก็จะเห็นว่าจะเป็นแฉลงชนิดเดียวครับส่วนแฉลงเหลือน้อยรอท่านต่อไปครับส่วนเรื่องของขั้นตอนการปฏิบัติครับ 7:45 น.ถ้าพระมาถึงก็จะเข้าแถวกันในลักษณะของแถวกองหนึ่งครับทิศทางของการเข้าแถวครับปากแถวจะอยู่บริเวณทางด้านขวามือครับถ้าแถวลงจากไฟฟ้าบริเวณแถวอยู่ทางด้านขวามือครับจากการต่อแถวครับจะเป็นลักษณะของแถวกองหนึ่งครับเดินลงบันไดครับลงไปทำการตักบาตรพระสงฆ์บริเวณด้านล่างจำนวนประมาณ5รูปนะครับตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้ววนออกช่องทางบันไดทางด้านซ้ายมือครับเป็นการเดินเข้าทางเดียวออกทางเดียวเป็นการเดินต่อแถวหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆจนกว่าเช้าก็ต้องขอความร่วมมือในการเร่งมือนิดหนึ่งครับพยายามเดินเข้าด้านในเลยครับเดินเข้าไปรุ่นที่4ที่5ก่อนครับถ้าเห็นด้านในไม่เพียงพอต่างๆครับที่จะทำการตักบาตรก่อนครับก็แนะนำบริการครับขอบพระคุณทุกท่านมากครับ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของตลาดโอ๊ะป่อยที่เราคู่ป่วนชวนเที่ยวนำมาฝากเพื่อนๆนะฮะ ก่อนจบคลิปขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามและรับชมคลิปของเราครับ สวัสดีครับ วิถีโอ๊ะป่อย